สวัสดีครับ ตื่นเช้าพาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี เข้ามา ในสวนครับวันนี้มาดูทุเรียนครับหลังฝนตกเมื่อวานตอนเย็นครับ ไปชมกันครับ นี่ครับเพื่อนเพื่อนครับ เอาบรรยากาศหลังฝนนะครับ ฝนตกเมื่อวาน บังเอิญลุงบุญใส่ปุ๋ยไว้ด้วยครับ โชคดีมากครับ นี่ครับเพื่อนๆ ก็ได้ฝนก็เริ่มที่จะแตกยอดหดน้ำนะครับ บรรยากาศ แบบนี้นะครับ แดดบ้างฝนบ้าง ก็ต้องเตรียมระวัง โรคต่างๆนะครับ อย่างเช่น เชื้อรานะครับนี่ครับ ก็ถือว่าหดน้ำนะครับ นี่เป็นทุเรียน หมอนทองครับทุเรียนหมอนทอง ก็ไปซื้อมาที่ ร้าน ขายผลไม้นะครับพวกขายต้นต้นผลไม้ที่ จังหวัดสงขลานะครับนี่ครับ ก็คงเป็น พันธุ์ทุเรียนหมอนทองแถวแถวสงขลานี่แหละครับ เพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับ ดูใบครับ ดูใบดูต้นดูยอดนะครับ นี่เป็นทุเรียนที่ลุงบุญซื้อมาจาก ร้านขายต้น ไม้นะครับขายต้นไม้ ผลไม้ขายต้นผลไม้ที่จังหวัดสงขลานะครับ เช้าเช้าก็ ลิ้นอย่างปันครับพูดถูกบ้างผิดบ้างนี่ครับ ก็เพื่อนๆลองสังเกตดูใบนะครับยอด ลักษณะของต้น เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู ต้นที่สั่งซื้อมาจาก จังหวัดยะลาครับ เป็นหมอนทองเช่นเดียวกันนะครับ แต่ลักษณะ จะแตกต่างกันมากนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับต้นนี้ก็ซื้อที่สงขลาเนี่ยครับ นี่ครับเดี๋ยวไปชมต้นที่ซื้อจากจังหวัดยะลานะครับ ซื้อมาพร้อมกันนะครับซื้อมาพร้อมกัน ก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับลักษณะใบลักษณะยอดต่างๆจะแตกต่างกันมากครับ ซื้อมาพร้อมกัน ปลูกพร้อมกันครับแต่การเจริญเติบโตต่างกันนะครับ อันนี้ซื้อมาจากจังหวัดยะลาครับ เป็น พันธุ์ทุเรียนหมอนทองเช่นเดียวกันนะครับ แต่สายพันธุ์นะครับ ชนิดเดียวกันแต่สายพันธุ์อาจจะแตกต่างกันนะครับ การเจริญเติบโตลักษณะของใบครับเพื่อนๆครับ ลักษณะของ ยอดทรงพุ่มต่างๆก็ จะแตกต่างกันมากครับ นี่ครับ ก็การซื้อทุเรียนนะครับ ต้องดูแหล่งที่มาด้วยนะครับดูแหล่งที่มาด้วย เพราะว่าเมื่อเราลงทุนไปแล้วนะครับ วันข้างหน้าถ้าได้พันธุ์ที่ไม่ดีนะครับ เราก็จะเสียเวลาในการปลูกนะครับ นี่ครับ ก็ ต่างที่ต่างสายพันธุ์นะครับ ต่างลักษณะ บางครั้งตอนที่เราซื้อลูกทุเรียนนะครับเพื่อนๆครับ ก็จะได้ทุเรียนที่ มีทรง กลมสวยงามแต่เมื่อแกะออกมานะครับ จะไม่มีเนื้อเยื่อนะครับก็มีนะครับ ก็ต้อง คัดสรรเลือกพันธุ์ให้ดีๆนะครับ นี่ความแตกต่างนะครับ นี่ก็เป็นพันธุ์ หมอนทองเช่นเดียวกันนะครับ เป็นพันธุ์หมอนทองเช่นเดียวกันแต่พอมา มาเปรียบเทียบกันนะครับ รู้สึกว่าจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ นี่ครับ ก็คิดว่าการเลือกซื้อนะครับ พันไม้นะครับ ก็ ต้องเลือกสถานที่ด้วยนะครับต้องเลือกสถานที่ด้วย เลือกดู ลักษณะทรงพุ่มลักษณะใบ แม้ว่าจะเป็น พันธุ์เดียวกันนะครับ แต่ความแตกต่างที่ซ่อนเร้นอยู่นะครับ ต้องดูดีๆนะครับ แต่ก่อนลุงบุญซื้อก็ ไม่ได้คิดถึงตรงนี้นะครับไม่ได้คิดถึงตรงนี้ เห็นเป็น ทุเรียน ต้องการพันธุ์สายพันธุ์หมอนทองก็ซื้อนะครับ แต่เมื่อปลูกขึ้นมาแล้วนะครับ จึงได้มาเห็นเมื่อเขาโตขึ้นนะครับ ก็ จะ เห็น ความผิดสังเกตนะครับ ทุเรียนที่มาต่างที่ต่างถิ่นนะครับในสายพันธุ์เดียวกัน ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับวิธีการดูการเลือกนะครับ ก็ต้องเลือกที่ ใบ หนานะครับใบหนาทรงพุ่ม ดีๆใบหนาหนาใบ เรียวยาวนะครับเป็นทรงกระบอกแบบนี้นะครับ นี่ครับ ใบจะหนาเรียวยาวอยู่แข็งๆนะครับเขียวมากๆนะครับ ยอดก็จะตั้งดีเมื่อเขาต่อยอดเขาเดินนี่ครับแม้แต่ใบที่แก่ๆนะครับเห็นไหมครับ จะ ยาวมากนะครับประมาณหนึ่งคืบนะครับประมาณหนึ่งคืบ ดูลักษณะต่างๆก็แตกต่างกันแม้แต่ลำต้นนะครับว่าแตกต่างกัน นี่ครับ ต้นนี้ซื้อที่สงขลานะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับแม้แต่ใบที่แก่นะครับ สั้นนะครับนี่ครับสั้นมากครับเห็นไหมครับ ยังไม่ถึงคืบเลยครับ ซื้อมาด้วยกันพร้อมกันครับลักษณะใบก็แตกต่างกัน นี่แหละครับ เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับสำคัญมากนะครับเพราะว่าเราใช้เวลาในการ ดูแลและปลูกนะครับต้องการให้เพื่อนๆได้พันธุ์ที่ดีนะครับ ก็ลุงบุญมาสังเกตเอาตอน เริ่มที่จะ โตแล้ว ก็มาเห็นความผิด สังเกตผิดปกติเนี่ยครับ แต่สายพันธุ์ก็เป็นหมอนทองเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องไปลุ้นกันตอนที่ ให้ผลผลิตแหละครับว่าจะเป็นอย่างไร ปลูกไปก็ ต้องหา สถานที่ซื้อที่ เชื่อมั่นมั่นใจนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าปลูกแบบ ไม่เยอะปลูกไว้ ข้างๆบ้าน ก็สามารถที่จะซื้อได้ตอนใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ ไม่ไกลครับแต่ วันนี้พาเพื่อนๆมา แนะนำสังเกตนะครับต้นทุเรียนที่เราซื้อนะครับ มันมีวิธี การสังเกตนะครับเห็นไหมครับ แม้แต่ใบทรงพุ่ม ลักษณะต่างๆนะครับเห็นไหมครับนี่ก็ซื้อที่สงขลาครับใบสั้นครับ ใบไม่ยาวใบสั้นๆใบก็ ไม่หนานะครับ บาง นิดเดียวเองครับ แต่ที่มาจากพื้นที่ที่น่ามีความเชื่อถือนะครับ เป็นต้นตำรับนะครับทุเรียนจากยะลาเห็นไหมครับ ใบจะหนา เนี่ยครับ เป็นพันธุ์เดียวกันครับหมอนทองครับ แตกต่าง ในลักษณะของต้นของใบนะครับ ครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมลักษณะใบของทุเรียนและก็ พันธุ์ที่เราซื้อต่างที่ ต่างถิ่นนะครับไม่เหมือนกัน ก็ พาเพื่อนๆมาแนะนำครับแบบนี้นะครับมาดูสังเกตก่อนที่จะทำการปลูกนะครับ ครับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆ คิดอย่างไรก็เม้นต์กันเข้ามานะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันครับเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ